ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดี FC ทาง ช่อง YouTube ช่องเทคคอมแอนด์ซาวด์มหาสารคามนะครับ แล้วก็ทางFacebook นะครับ FC ทาง Facebook ด้วยนะครับ ทาง เพจ เทคคอมแอนด์ซาวด์แล้วก็ทาง Facebook หจกเทคคอมแอนด์ซาวด์นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 20 นะครับตุลาคม 2566 นะครับ ทาง เทคคอมแอนด์ซาวด์เราก็นำเสนอนะครับ มานำเสนอ ตู้ MR.Port นะครับตะแกรงปั๊มนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ ไม้แน่นๆนะครับ ไม่ได้ผุนะครับ ไม้ใหม่ๆสภาพใหม่ๆที่สวยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันเอาออกมาจากรถแห่นะครับ มันก็จะมีแบบนี้นะครับ ให้เราไปแต่งเอานะครับ ไปเก็บสภาพเอานะครับ ไปเจียออกดีๆ แล้วก็เก็บสีนะครับ มันออกมาจากรถแห่จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม้แน่นแน่นอนครับ ไม้แน่นไม้ใหม่ครับตะแกรงปั๊มสวยๆแน่นอนครับ นะมีทั้งหมด 12 ใบนะครับ ตู้ MR.Port นะครับ ค่ายใหญ่ระดับประเทศนะครับนี่ค่ายดังนะครับ เสียงดีครับลองแล้วครับ เสียงดีแน่นอน1,000,000%นะครับ เสียงดีแน่นอนครับ ลองแล้วครับเสียงดีครับ เป็นตู้แบรนด์ อีกแบรนด์หนึ่งที่เสียงดีนะครับ ให้เสียงนุ่มลึกเบียดลูกใหญ่นะครับ MR.Port นะครับเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับด้านล่างด้านข้างมันจะเป็นหูจกไม้ครับ หูจกไม้นะครับนี่ครับ หูจกไม้นะครับ ด้านหลังจะเป็นเพจไม่ใช่เพจครับ จะเป็นสเปคคอนกลม2อันนะครับ ด้านหลังครับนี่ครับ ไม้ก็ประมาณนี้ครับ แน่นๆนะครับ ไม้แน่นๆ ไม้อัดแท้นะครับ20 มิลนะครับ ตะแกรงปั๊มขอบเหล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาครับราคาบอกกันตรงนี้เลยครับนะครับ ราคานะครับ ราคานะครับ ถ้ามารับเองนะครับ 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 ราคาถ้ามารับเอง ใบละ 2,200 บาทนะครับ ถ้ามารับเองใบละ 2,200 บาทนะครับ แจ้งข่าวตอนนี้เลยนะครับ แต่ถ้าให้จัดส่งนะครับ มันก็จะจัดส่งราคาตามจริงของขนส่งเลยนะครับ ส่วนใหญ่ในภาคอีสานภาคเดียวกันเนี่ยเขาก็จะคิดใบละประมาณ 350 ถึง 400 ไม่เกินนี้ครับ แต่ถ้า ภาคอื่นจังหวัดอื่นนั้นไม่ใช่ภาคอีสานนะครับ มันก็จะคิดใบละ 500 นะครับสำหรับขนส่ง ใช้ขนส่ง NNP นะครับโลจิสติกนะครับ NNP โลจิสติกนะครับ ใช้ขนส่ง NNP นะครับ ก็ว่ากันไปนะ หรือใครจะเลือกใช้ขนส่งไหนก็ว่ากันมาจ่ายขนส่งค่าขนส่งจ่ายตามจริงนะครับ แจ้งข่าวมานี้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับสำหรับ ตู้ เบส 18 นิ้วนะครับ MR.Port นะครับตะแกรงปั๊มขอบเหล็กนะครับ ใบละ 2,200 บาทนะครับ รับเองหน้าร้านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ